สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวกันต่อ ขอโทษขออภัย เอ้ย ไม่เข้าได้แต่เสียด เอาใหม่เอาสูตรผิดลง FC ดูไหม บอกว่าจะเปลี่ยนสูตรมาเอาสูตรนี้ลง ไม่เข้าจ้อย มันมาเข้าตัวนี้ 76 89 จะเอาสองสูตรนี้ลงก่อน เอ้ยทำมาตั้งนานตั้งนานแต่ก่อนเอาแต่สูตรนี้ลง เห็นว่ามันเป็นตัวกลับ ก็เลยไม่เอา ก็เลยเปลี่ยนสูตรมา เปลี่ยนเอามาเอาสูตรนี้ บอกเข้าจอยนี่มันกลับมาเข้าตัวตรงอีก อันนี้ก็เข้า8ล่างตัวตรง จะเอาสูตรนี้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตัวนี้ลงให้ ขอโทษขออภัยเอาผิด ขอโทษขออภัยขอโทษ เดี๋ยววันจันทร์นี่แหละทั้งอาทิตย์เลยเราจะถูก จะเอาสูตรนี้ลง เพราะสูตรนี้ถูกทั้งอาทิตย์เลย ลงงวดก่อนนะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ย ลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นบนล่างบอลอกันล่าง แต่เป็นส่วนมากมันจะออกล่าง สังเกตได้เลย วันจันทร์ ที่ 1เนาะ /9/68 เราจะเอาสูตรนี้แหละลงมัน ย้อนดูที่ 7 2 8 5 1 1 100บวก3นี่แหละมันเข้าดีเยอะ 10บวก3มาเลยก็คือ5บวก3 1บวก3 5 6 7 8 8บวกไป3แต้มคือ1เอาสูตรนี้ลงแม่นกว่าอีก1บวก3เป็น4 5 6ถึงเป็นตัวกลับมันก็ยังดีกว่าเนาะ จับคู่ก็คือ8 4 8 5 8 6 1 4 1 5 1 6เลขเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่แหละโอ้ย มาล่างเต็มๆกลับถูกเลย อันนี้เป็นสูตรล่างแต่มันก็มาบนด้วย14เป็นตัวกลับ 1541 เต็มเต็ม ล่าง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 181 541 4 บวก 3 100 บวก 3ก็คือ 5 บวก 3 4 บวก 3ทำให้เจ็บปวดใจนักเลย ก็คือ 3 บวกได้ 8 บวกไป 1 แต้มคือ 1 3 บวก 4 เป็น 7 7 8 9มันได้แต่สุยเลยมันมา 8 7 9 7มันไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึง 8 9เอาสูตรนี้ลงไม่ถึงคิดว่ามันจะเข้าดิ เล็งที่ 8 7แต่มันมา 8 9ถ้าเอาสูตรนี้ลงเมื่อวานนี้ก็ได้เลย เดี๋ยวไม่เป็นไร งวด หน้า ยังมีเสมอ 8 7 8 8 8 9 1 7 1 8 1 9เข้าไปที่ 89 89เลขออกไปที่ 89ล่าง 89 76ของเรา 857ไม่เข้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เลขที่ออกก็คือ 25 89 76 7 บวก 7เท่ากับ 45 ส่วนที่ 4 กับ 5 1 บวก 7 8 9มันส่วนมาที่ 89นี่แหละ 7 8 9 9 0มันจะส่วนมาตัวไหน ตัวนี้มันก็เข้าดีอยู่ดิ แสนบวก 7นี่ก็เข้าดีอยู่เข้ามาตลอดอยู่นี่มันก็มา 45มันส่วนที่ 45เมื่อวานมันส่วนที่ 89อยู่แต่ก็ไม่สนใจ ใหม่ใหม่ วันนี้มันส่วนที่ 90 90จะมาตัวไหน 3 3 9 บวก 3 7 บวก 3 ชนตัวไหนจะไปตัวนั้น9แล้ว10 11 12ได้2 2บวก3เป็น5 7บวก3ได้0 1 2ชนที่0ตัวเดียว ชนที่0จัดไปเลย2050 <laughs> กันไว้ตัวอื่น2050 จับคู่ก็คือ20 21 22 50 51 52เลขตัวนี้มี90อันนี้มี89 89มันก็มา89เลย45นี้มันยังมา ตัวนี้อยู่45ยังมากับ81อยู่ นี่81 89ตัวนี้มาคู่เลย7บวก5กับ4เป็นหลักร้อยเนาะ89 9มา9มาหลักร้อย ตัวนี้มันก็มา90ระหว่าง9กับ0ตัวไหนจะเป็นหลักร้อย หลักร้อย หรือมันจะมา5หลักร้อยมันจะมาที่5บ่ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ไปที่ 20 50 นะคะ ล่างนะคะ บนกันล่าง ล่างกันบน ล่าง เอาไปดูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาหลัก เอาบนลง แล้วก็จะสรุปล่างไปเลยพร้อมกันเลย วันที่ 1 พอดี ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้สูตรเก่าเอามาลงใหม่ เพราะว่ามัน ดูสูตรมันนะ 89 อ๋อ มันมาที่ 9 กับ 8 มันมาที่ 14 15 มันเป็นตัวกลับ ก็เลยไม่เอามันแน่ ก็เลยเปลี่ยนสูตรมันมา 67 เฉย ตัวนี้ก็มา 89 เฉย แต่มาเอาสูตรนี้ไม่เข้าเลย สูตรนี้ไม่เข้าเลย เดี๋ยวหาใหม่ สูตรนี้ไม่เข้า ไม่เอา เอาสูตรใหม่ลงไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำตัวนี้แหละ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ ล่างกันบนจ้า 89 มันมา 89 เลย 7 แสนบวก 7 นี่มันจะมา 89 อันนี้แสนบวก 2 7 บวกแสน 789 789 ได้ 90 แต่มันชนมาที่ 0 อันนี้มันชนมาทั้งสองตัวเลย 8 8 8 9 อันนี้มันก็ชนมาเลย 45 ส่วนตัวนี้ 45 ก็เอาสองหางนี้ อันนี้มันชน 90 ชนตัวเดียวไปเลย 2 20 50 มันชนตัวเดียวเนาะ ไม่แน่มันอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้ มันอาจจะมา 0 หลักร้อยหรือ 9 หลักร้อยก็ได้ แต่ไม่มีไม่เอามัน เอาชนที่ 9 เอาที่ 9 ไป ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ ขอโทษขออภัย จับสูตรผิด เดี๋ยวเอาสูตรเก่ามาลงอีก ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า